ราศีที่ในช่วงนี้ได้แฟนรวยเวอร์ได้แก่ชาวราศีกุมภ์ฟันธงครับ แฟน ยังไม่ใช่แปลว่าคู่ชีวิต แฟนนี่แปลว่าคนที่เรา ถูกชะตาต้องชะตาและมีเหตุแห่งบุพเพกตบุญญาตานำพามาประสบพบเจอกัน ในเวลานี้เนี่ยชาวราศีกุม มีดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของคนรักจรเข้าราศีมังกรมีตำแหน่งหนุนชะตาเรียกว่า คู่ support หรือแฟน support และดาวศุกร์อันเป็นดาวตัวแทนของความรักความสุขโคจรมีตำแหน่งเป็นมหาอุด ร่วมกับพระราหู ซึ่งเป็นคู่เสน่หาก็แปลว่าชาวราศีกุมนั้นมีโอกาสที่จะได้เจอพบคบหา คู่ที่มีฐานะ การงานที่มั่นคง ที่มีความร่ำรวยที่สามารถ support คุณได้ขอให้ชาวราศีกุม จงได้ประสบ พบคบหา คนที่เข้ามาในชีวิตนั้น มีความรักความจริงใจ สมหวังสมปรารถนาและได้เป็นคู่ที่มีฐานะร่ำรวย ให้เป็นความสุขของชีวิตเพราะเขาสามารถ support คุณได้ครับเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ได้แฟนรวยเวอร์ได้แก่ชาวราศีกุมภ์ฟันธงครับ